เรียกว่าทายอายุกันแทบไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ ที่ยิ่งมีลูกยิ่งสวยขึ้นไปอีกค่ะ ความสวยของเจนนี่นั้นไม่มีสางเลยจริงๆ และล่าสุดเมื่อเจนี่ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมของตนเอง ในลุคสบายๆแบบใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นแจกความสดใส แต่แฟนๆต่างพากันทักเป็นเสียงเดียวกันว่าเจนนี่นั้นหน้าเด็กมากๆ โฟกัสจุดอื่นไม่ได้จริงๆค่ะ ยิ่งมีลูกก็ยิ่งดูสวยดูเด็กลงไปอีก บางคนถึงกับทักว่าคุณแม่ของน้องโนราไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ อีกทั้งก็ยังมีคอมเมนต์แซวคุณแม่เจนี่ด้วยนะคะ ว่าเป็นพี่สาวของน้องโนรา เพราะว่าหน้าเด็กตลอดกาลจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าโพสต์ภาพทีไรทำเอาแฟนๆถึงกับอึ้งแห่โฟกัสที่หน้ากันอยู่ตลอดจริงๆเลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ